กัมพูชาบางตัวเนาะ แหม ออกมาโพด ไม่ต้องเปิดล็อกดานนะปิดยาวๆไปเลย ปิดยาวๆไปเลย ไม่ต้องเปิดหรอก อืม คนคนไทยดูถูกคนกัมพูชาว่าขอทาน มึงก็ปากดีอย่างนี้แหละ กูก็อยากให้ปิดนานๆเหมือนกัน ไม่มีใครดูถูกมึงหรอก พวกมึงพูดกันมาเอง พวกมึงพูดกันมาเองทำให้คนอื่นเขาดูถูก มึงก็เป็นคนพูดเอง ที่กัมพูชามีค่าแรงดีกว่าประเทศไทยอีก และอีกคนพูดว่าไง อีกคนบอกว่า ที่ประเทศไทยนะมีผัวหลายคน มีลูก มีลูกดก อืม กูก็พูดกลับไปสิ ลูกดกก็ไม่มีปัญญาเลี้ยงไง มึงบอกประเทศเขมรของมึงอะ ประเทศกัมพูชาของมึงอะเจริญ บอกคนไทยไม่มีน้ำใจอย่างงู้นไม่มีน้ำใจอย่างงี้ มึงไม่ มึงไม่เคยดูวิดีโอ มึงไม่เคยดูอะไร สิ่งที่คนไทยทำให้บ้านมึงไง สิ่งที่คนไทยช่วยเหลือบ้านมึงไง มึงไม่เคยดู มึงปิดหูปิดตา แล้วเวลามีปัญหากันแล้วมึงสัตว์แต่จะพูด อืม กูรู้ว่ามึงอยู่บ้านมึง มึงต้องเข้าข้าง แต่ว่ามึงเข้าข้างมึงก็ไม่จำเป็นต้องมาด่าคนไทย กูบอกให้ใครก็แล้วแต่นะ ไม่เคยพ้นประเทศไทยหรอกการทำมาหากินน่ะ จำไว้ อืม ประเทศเพื่อนบ้านไม่เคยพ้นประเทศไทย ยังไงก็ต้องมาประเทศไทย เนาะ บอกว่าคนไทยดูถูกเขมรว่าการศึกษาต่ำอย่างงู้น การศึกษาต่ำอย่างนี้ ถ้าการศึกษาสูงจริงๆน่ะ ก็ต้องทำงานบ้านตัวเอง ก็มึงพูดเองเนาะ เออ กูก็บอกแล้วไงพูดมาคำไหนก็คำนั้นแหละจะย้อนกลับไปน่ะ เออ บอกว่าดูถูกกัมพูชาอย่างงู้นก็ดูถูกสิ ให้ข้าวให้น้ำกิน ก็เหมือนที่กูบอกแหละ ให้บรรพบุรุษมึงแดกน่ะ ที่หนีตายเข้ามาสงครามเย็นน่ะ เออ มึงก็ยังมาย้อนกูอีกว่ามึงไม่ได้แดก เอ้า ไม่ได้แดกแต่บรรพบุรุษมึงแดกไง ถ้าบรรพมึงไม่ไม่รอดมึงจะได้เกิดมาทรยศคนไทยหรือเปล่า ถามก่อนเนาะ แม้ยังมีหน้ามาพูด ปิดยาวๆไปเลย คนเขมรเขาไม่ได้เดือดร้อน คนเขมรเขาไม่ได้เรียกร้อง โอ้ยเหรอ หนีข้ามมาจากทางช่องธรรมชาติหมายความว่าไง มึงไม่ได้เดือดร้อน แต่เขมรคนอื่นเขาเดือดร้อน กัมพูชาคนอื่นเขาเดือดร้อน มึงก็พูดได้เหรอมึงอะ มิจะจะแถแล้วก็โม้ไปวันๆน่ะ อืม ไม่ดูสภาพ มึงก็ต้องดูสภาพมึงหน่อย เนาะ บางอย่างหัดยอมรับความจริงบ้างก็ได้หรอก กัมพูชาน่ะ มันไม่เสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีของมึงไปไหนหรอก มึงต้องยอมรับบ้าง เนาะ อืม มีมึงคนเดียวแหละไม่เดือดร้อน คนอื่นเขาก็เดือดร้อนแหละ กัมพูชาน่ะ โอ้ย สัตว์